Good morning ค่ะทุกคนเฮ้ยเสียงเดียก็คือไม่ไหวเลย ใครก็ได้โยนน้ำผึ้งมะนาวมาให้เดียกินหน่อยค่ะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เออจะพูดอะไรวะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนเดียจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวชิลๆกันที่หัวหินนะคะ ลมทะเลกระทบตัวฉัน เสียงของคลื่นยังคงแว่วดัง คือพอพูดถึงหัวหินเพลงนี้ก็คือขึ้นมาในหัวเลย <laughs> เฮ้ยแล้วเดียไม่รู้ว่าแบบเดียคิดไปเองหรือเปล่าค่ะทุกคน คือเดียรู้สึกว่าผิวหน้าเดียดีขึ้นอะเออจริงนะ รู้สึกว่าแบบผิวมันดูผ่องใสขึ้นปะเฮ้ยหรือว่าเดียคิดไปเองหรือเปล่าเฮ้ยแต่เดียว่าเดียไม่ได้คิดไปเองนะเฮ้ยก็คืออวยตัวเองแล้วหนึ่งนะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเดียเพิ่งเปลี่ยนโฟมล้างหน้ามาได้ไม่นานด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน work มากเลยค่ะทุกคน งั้นก็เดี๋ยวก่อนเดินทางเนี่ยเดี๋ยวเดียจะแชร์โฟมล้างหน้าของดีที่ควรตำให้เพื่อนๆฟังละกันนะคะ อาจจะไปจ้าไปจ้าไป ก่อนไปเที่ยวนะคะ เดียก็เลยขอมาแชร์เคล็ดลับโฟมล้างหน้าของเดียนะตอนนี้เลยดีกว่านะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าของเดียคือมันดีขึ้นนะ นั่นก็คือตริง CeraVe sa Smoothing Cleanser นะคะ เป็น cleanser ที่เขาเคลมว่าช่วยในเรื่องของการลดผิวหยาบกร้านของเราภายใน สาม วันค่ะ มันเป็น cleanser ที่เดียเล็งไว้นานมากแล้วค่ะทุกคนว่าอยากใช้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เดียเคยไปดูรีวิวของชาวต่างชาติ เขาใช้ในการรักษาสิวแล้วก็รอยแดงจากสิวต่างๆ แล้วมันน่าใช้มากค่ะทุกคน แต่ว่ามันหาซื้อยากเพราะเมื่อก่อนมันไม่มีขายที่ไทยเนอะเราจะต้อง pre-order เท่านั้น แต่ว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนทาง CeraVe เนี่ยเขาได้เอามาขายที่ไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวเดียจะแปะภาพ before ให้ดูนะคะ ก่อนที่เดียจะใช้ cleanser ตัวนี้นะ คือเดียเป็นคนที่มีสิวผดเม็ดเล็กๆ ก็ผิวค่อนข้างแห้งมาก แล้วก็รู้สึกถึงความไม่เรียบเนียนนะคะ คือเดียมีถ่ายเก็บไว้เพื่อจะเอามาเปรียบเทียบหลังใช้ว่าแบบเออมันเห็นผลอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่หลังจากที่ใช้อะค่ะทุกคนเดียรู้สึกว่าผิวของเดียมันดูมีความเรียบเนียนขึ้นนะ แล้วก็ดูมีความผ่องใสขึ้นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยอันนี้คือเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ หลังจากใช้ไม่กี่วันเลยก็คือเดียรู้สึกว่าผิวเดียมันมีความนุ่มขึ้นค่ะทุกคน คือเมื่อก่อนเราจะผิวค่อนข้างแห้งเนาะ แต่อันเนี้ยหลังจากใช้ก็คือมีความนุ่มขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ถ้าถามเดียนะว่าตัว cleanser อันนี้นะคะ มันเหมาะกับใครนะคะทุกคน เดียว่ามันเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว สิวอุดตัน สิวผด สิวอักเสบ ผิวหยาบกร้านไม่เรียบเนียนนะคะ มีปัญหารอยขรุขระจากรอยสิว หรือว่ามีรอยแดงรอยดำจากสิวอะเดียว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากเลยนะคะ เพราะว่าตัว cleanser อันนี้นะคะ เขาจะมีส่วนผสมหลักค่ะ ก็คือ พี เอช เอ แล้วก็ บี เอช เอ เขาจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวของเราค่ะ โดยเขาจะทำการผลัดโดยไม่ทำร้ายผิวของเรานะคะ ทุกคน เพราะยังมีส่วนผสมหลักที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู แล้วก็การบำรุงผิวด้วยที่ชื่อว่า ceramide ค่ะเพื่อนๆ ซึ่ง ceramide อันนี้นะคะ จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการเติมชั้นไข มันบนผิวของเรานะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่ระคายเคืองได้ง่ายนะคะ ตัวเนี้ยเขายังมีความอ่อนโยนมากค่ะทุกคน คือด้วยความที่เดียเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากนะ เวลาที่เดียจะใช้อะไรคือเดียจะเป็นคนที่แบบเลือกเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเดียก็ไม่อยากให้หน้าเดียแพ้เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยหลังจากที่เดียทำการล้างมาเดียไม่มีอาการแสบคันใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ อาการหน้าแดงจากการแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีเลยนะคะ เขาจะปราศจากน้ำหอมนะคะ แล้วก็ปราศจากสารที่ก่อให้เกิดการอุดตันด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ยังสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ อย่างใครที่มีปัญหาที่มีสิวบริเวณแขนนะคะ หรือว่าพวกขนคุดต่างๆอ่ะตัวเนี้ยก็ช่วยรักษาได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจนะคะ เดียซื้อมาขนาด แปด ออนซ์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาท แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ จะเป็นไซส์ สิบหก ออนซ์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าใครสะดวกสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีใน Shopee แล้วก็ Lazada แล้วนะ แล้วก็จะมีในห้างสรรพสินค้าก็จะมี Boots มี Watsons มี Beautrium มี EVEANDBOY นะคะ แล้วก็มีในร้านขายยาแล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำทั่วไปแล้วนะคะ ทุกคน ก็คือพูดยาวเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเวลาเจอของถูกใจของชอบอ่ะ มันจะเหมือนพูดไปได้เรื่อยๆอะค่ะงั้นก็ไม่รอช้าดีกว่านะคะ เดี๋ยวเดียวว่าเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะด่าเอานะคะ ทุกคน งั้นก็เดี๋ยวเราเดินทางไปหัวหินกันเลยดีกว่าจ้า
ไม่ได้ทำอะไรหรอกมาจะถึงเนี่ยแวะขี้แวะเยี่ยวแวะเติมน้ำมันตั้งแต่นี้ถึงนู่นน่ะบ่ายสี่ห้าโมงน่ะ ติดอะไรวะนานมาก
เฮ้ยมึงเราใกล้ถึงยังวะ
ยัง
วันนี้ก็ไม่ถึงหรอกหัวหินน่ะ
แวะแวะแดกก่อน
แล้วออกตั้งแต่กี่โมง ประมาณสิบเอ็ดโมงจากบางนา
ที่เป็นโมง
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้ว ยังถึงไหนเนี่ย
พระรามสองมั้งครับ
พระรามสอง
เมืองเมืองเดี๋ยวพอแวะแดกเสร็จแล้วว่าต้องแวะอะไรต่อ แวะเยี่ยวต่อ
แวะปั๊ม
รายการอื่นเพิ่มเติมไหมคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบนาทีนะคะ
ที่บอกว่าไก่กรอบไก่จัง
แวะปั๊มอีกแล้ว แวะปั๊มเก่ง
เก็มาอีกแล้วเยี่ยวแตกอีกแล้ว
เราเดินทางมาถึงหัวหินกันแล้วค่ะทุกคน ก็นี่นะคะ เดียมาแวะนั่งชิลดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นกันที่พุทธรักษาค่ะสำหรับที่พุทธรักษานะคะ เขาจะเป็นทั้งรีสอร์ทแล้วก็เป็นทั้งร้านอาหารเลย โดยตรงโซนร้านอาหารของที่นี่นะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศอ่ะคือดีต่อใจมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆมาตอนเย็นนะก็คือฟินไม่ไหว งั้นก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นและเก็บบรรยากาศที่นี่กันดีกว่าเนาะ
โหน่ารักจังเลย
ฝน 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 ฝน
มาต่อมื้อดึกกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับมื้อดึกมื้อนี้นะคะเดียมาฝากท้องไว้ที่ร้านหรอยในหลืบนะคะสำหรับร้านนี้นะคะทุกคนถ้าใครจะมากินนะคะคำแนะนำเลยก็คือโทรจองโต๊ะค่ะเพื่อนๆไม่งั้นเพื่อนๆเนี่ยจะอดกินได้นะคะเพราะเป็นร้านที่กำลังดังในกระแสโซเชียลมากๆเมนูที่นี่นะคะก็จะมีทั้งอาหารใต้มีซาซิมินะคะแล้วก็มีปิ้งย่างด้วยงั้นก็เดี๋ยวเดียขอไป enjoy eating กับมื้อนี้กันก่อนเลยละกันนะ
ถึงแล้ว ไม่เคยเช็คอินดึกขนาดเนี้ย
Welcome drink ซะดึกเลย
ไม่ค่อย work คนมันเยอะเกิน
ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคน ก็คือกว่าจะถึงที่พักตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มค่ะ เดียไม่เคยที่จะเช็คอินดึกขนาดนี้ทุกคน ก็คืออีกนิดนึงอ่ะก็จะพ้นอีกวันหนึ่งแล้วนะ <laughs> ก็คือเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมาก เอาเป็นว่านะคะ ก็เดี๋ยวเดียจะพาไปเดินดูในตัวห้องกันนะคะ ว่าห้องของคืนนี้นะคะ เป็นห้องประมาณไหนนะคะ แต่บอกเลยว่าห้องสวยมากค่ะทุกคน แล้วก็พรุ่งนี้เดียบอกเลยว่าห้องที่เดียจองเป็นแบบพูลวิลล่าด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดของห้องพักเนี่ยเดี๋ยวเดียค่อยมาพูดถึงพรุ่งนี้แล้วกันเนอะเราเข้ามาดูตัวห้องกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนหันไปทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นพวกแบบว่าโซนเคาน์เตอร์บาร์อะไรแบบนี้นะคะ มีน้ำให้เราสองขวดแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ชงชาชงไมโรงไมโลนะคะ แล้วก็มีการน้ำร้อนให้เราด้วย และเดียชอบอันนี้มากเลยค่ะทุกคนเขามีแบบของต้อนรับให้เราด้วยนะคะ นี่เป็นพวกผลไม้ต่างๆนะคะแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้เย็นเนาะนี่ด้านข้างก็จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้านะคะ ทุกคนบานแรกก็จะมีพวกไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็โลชั่นเนาะไปดูอีกบานหนึ่งดีกว่าเป็นพวกแบบร่มนะคะ แล้วก็มี เสื้อคลุมนะคะอาบน้ำรองเท้าแล้วก็กระเป๋าให้เราด้วยนะมีกระเป๋าสานแล้วก็นี่ค่ะมีตู้เซฟให้เราด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยเออเข้ามาดูในห้องนอนของเรากันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะอันนี้คือวิวบรรยากาศห้องนอนของเรานะคะแต่ว่าตอนนี้วิวข้างนอกเนี่ยมันจะมีความมืดนิดนึงเพราะว่าเดียถึงประมาณห้าทุ่มค่ะทุกคนพอแล้วพอเราหันมาข้างๆเตียงค่ะทุกคนค่ะเฮ้ยอ่างอาบน้ำวิวดีมากแล้วก็คือมีหน้าตรงหน้าต่างปิดแบบนี้ด้วยอ่ะเออเป็น feel มีความบรรยากาศเหมือนความเป็นบาหลีอะค่ะทุกคนแล้วก็คืออ่างใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวเดียพาเดินย้อนกลับไปดูในห้องน้ำข้างๆกันเลยดีกว่าพอเราเปิดประตูเข้ามานะคะทุกคนมีอ่างล้างมือให้เราสองอันด้วยนะก็คือใช้แยกกันไปเลยนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมอาบน้ำเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบสบงสบู่อุปกรณ์การอาบน้ำทั้งหลายแหล่นะคะหันมาปึ๊บมีเบาะนั่งให้เราด้วยนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนค่ะ ก็สำหรับเช้าอันสดใสเราก็มาเริ่มด้วยโฟมล้างหน้าตัวดีตัวเดิมคนเดิมของเดียเลยค่ะ ก็คือ CeraVe เอส เอ Smoothing Cleanser นะคะ ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นเนื้อเจลใสไร้กลิ่นค่ะ แล้วเวลาที่เราทำการใช้เนี่ยเราใช้เพียงแค่ปริมาณนิดเดียวเองนะ ก็สามารถล้างได้ทั่วหน้าแล้วค่ะ แล้วก็สิ่งที่เดียชอบเลยก็คือความรู้สึกหลังจากที่เราทำการล้างค่ะทุกคน คือด้วยความที่เนื้อของผลิตภัณฑ์ของเขาอะอย่างที่เดียบอกไปว่าเขามีความชุ่มชื้นสูงมากเนาะ หลังจากทำการล้างหน้าคือมันไม่มีความรู้สึกถึงความแห้งตึงเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วหน้าของเราอ่ะคือมันยังมีความชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ใช้สกินแคร์ในการรักษาสิวอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้เนี้ยนะคะในการล้างหน้าเนาะถ้าใครอยากให้เห็นผลชัดเจนเนี่ยก็อาจจะทำการแบบว่าวนๆถูๆไปที่ใบหน้านะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการล้างออกนะคะ แล้วก็ต่อด้วยสกินแคร์ที่เพื่อนๆใช้ในการรักษาสิวได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สิวหายแล้วนะคะทุกคนก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมผิว แล้วก็ป้องกันผิวที่ก่อให้เกิดสิวด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปกินอาหารเช้ากันนะคะทุกคนก็จะห่างจากที่พักที่เดียพักเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตรนะ แล้วก็จริงๆอาจจะบอกว่าปกติอะพวกเดียเวลากินอาหารเช้าคือจะกินสายมาก ถ้าเขามี สิบโมงก็อาจจะกินประมาณเก้าโมงครึ่งอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่เมื่อวานอะมาดึกมากใช่ไหมคะทุกคน พี่เขาก็แนะนำว่าแบบวันที่น้องมาคนเข้าพักอะมันเยอะมาก ตรงอาหารเช้าต้องเยอะแน่นอนเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วด้วยความที่เราเป็นคนจริงจังเรื่องการกิน เออ ก็เลยแบบอ่ะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ แล้วถ้าสมมติว่าหนูอยากจะมาไม่เยอะเนี่ย หนูควรจะมาตอนกี่โมง พี่เขาก็เลยบอกว่าต้องมาตอนรอบแรกเลย ไอเราก็แบบ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากแบบเออไปเดินกินอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์แล้วก็เจอคนเยอะๆอะไรแบบนี้เนาะ งั้นก็เดี๋ยวตื่นแต่เช้าเลยละกันนะคะ รอบแรกเขาก็เจ็ดโมงครึ่งเราก็เลยเดินมาเจ็ดโมงครึ่งเลยนะคะทุกคน แต่ทีนี้คือก็นัดกับเพื่อนแล้วแหละว่าแบบมึงเจ็ดโมงครึ่งเจอกันข้างหน้าห้องนะอะแต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าแบบ <laughs> กูไม่เคยได้เจอ <laughs> ก็เลยแบบเออมึงเดี๋ยวกูเดินมาก่อนละกันนะ เออ ก็เดี๋ยวไปจองโต๊ะให้เพื่อนด้วยนะคะอ่ะงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามื้ออาหารเช้าในวันนี้จะมีอะไรน่ากินบ้างนะ ถึงแล้วค่ะทุกคนวิวตรงนี้สวยมากเลย เป็นจุดที่แบบว่า ต้องมาถ่ายรูปถ้าใครมาพักนะ สวยไหมเออ แต่ตอนนี้เราต้องปิดก่อนนะ เพราะว่าเราจะไปกินอาหารเช้ากัน แต่ว่าพี่เขาหลอกเราหรือเปล่าวะเขาบอกว่าถ้ามารอบเจ็ดโมงครึ่งนี่คือคนจะไม่เยอะ
ไม่เขาอาจจะบอกทุกคนเหมือนนี้เหมือนกันไง
อ๋อเขาอาจจะบอกทุกคนแบบนี้ ทุกคนก็เลยมาเจ็ดโมงครึ่งหมดเลยอ๋อโอเค
เดี๋ยวพอแปดโมงโล่งเลยเฮีย
หลงกลพี่เขาอะ
มาดูอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์กันค่ะทุกคน เดียบอกเลยว่ามันเยอะมากแล้วเดียประทับใจอาหารเช้าที่นี่มากเลยค่ะ ขนาดจะเก็บบรรยากาศอะยังถ่ายเก็บมาไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆ โดยเมนูอาหารของที่นี่นะคะ บอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถทำการยัดได้อิ่มจนถึงเย็นเลยนะอ่างั้นเดียขอไม่พูดต่อละกันเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรวมกันเลยดีกว่าปะ
น้ำผลไม้เยอะมากเลยอะเยอะแบบที่กินอะไรดีวะ สุดท้ายก็กินน้ำส้ม
ทำไมเป็นจบที่น้ำส้มวะ
<laughs> มันคุ้นเคย
ไม่รู้จะกินอะไรดี
มันคุ้นเคยที่สุด นี่เดี๋ยวเราไปเดินทัวร์ที่พักกันนะคะ ว่าบรรยากาศที่พักจะเป็นประมาณไหนนะคะทุกคน เผื่อใครที่แบบมาพักแล้วไม่ได้เลือกที่เป็นแบบพูลวิลล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไปเล่นที่สระว่ายน้ำส่วนกลางได้ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ ฮ่องกงอ่ะแล้วเขาไปทะเลกับฝนของฮ่องกง ห้องเบอร์อะไรอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเราในคืนนี้กันนะคะทุกคนค่ะ ก็คือด้านข้างประตูเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบทีทีวงทีวีโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็โซฟานะคะ นี่ก็คือจะเป็นเตียงอยู่ประมาณนี้เออข้างๆก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคน และด้านนอกนะคะ ทุกคนค่ะเป็นพูลวิลล่านะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างก่อนนี่ ข้างๆประตูนะคะ ก็จะเป็นพวกเคาน์เตอร์บาร์เนาะก็จะมีเครื่องชงกาแฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกาน้ำร้อนให้เราด้วยเนาะด้านล่างแฟบแล้วก็ตู้เย็นเหมือนเดิมเนาะ โดยตรงข้ามของเตียงนอนของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เออ นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบอ่างล้างมือเนาะ แต่อันนี้มีอ่างเดียวนะคะ แล้วก็ถัดออกมาก็จะเป็นโถส้วม แล้วก็อันนี้เป็นที่อาบน้ำค่ะ แล้วที่อาบน้ำเขาทำเป็นมุมแบบเนี้ย เออ แล้วก็ที่อาบน้ำนี้นะคะ สามารถทะลุออกไปข้างนอกได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็น เออ อ่างจากุซี่ล้อมรอบด้วยดอกบัวต่างๆ นี่ก็คือสำหรับล้างตัวก่อนเข้าไปเล่นน้ำด้านนอกนะคะ ก็จะมีที่ล้างตัวข้างนอกด้วย อันนี้ก็จะเป็นพูลวิลล่าด้านหน้าห้องเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เฮ้ยกว้างใหญ่ไพศาลมากๆ นี่ก็คือบรรยากาศของห้องนี้นะคะทุกคน เรามาพูดถึงรายละเอียดที่พักที่บลูโลตัสกันนะคะทุกคนก็สำหรับที่พักที่นี่เดียแนะนำเลยนะเดียชอบเพราะว่าเดียรู้สึกว่ามันเป็นที่พักที่เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆ อย่างใครที่แบบมาเที่ยวปราณบุรีหรือมาหัวหินแล้วต้องการที่จะแบบมาพักผ่อนอะคือไม่ได้แบบว่ามีทริปแน่นจัดเต็มตลอดทั้งวันอะเดียว่าบลูโลตัสเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วเป็น choice ที่ดีมากเลยนะคะทุกคนอันนี้คือความคิดเห็นของเดียนะแล้วก็ในส่วนของที่พักที่เดียจองนะคะทุกคนเนี่ยคือแรกอะเดียจะจองชื่อห้องว่าซีวิวนะคะราคาต่อห้องเนี่ยตอนที่เดียจองอ่ะเดียใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันมันก็เลยเหลือประมาณ สอง พันแปดร้อย ราคาราวๆประมาณนี้นะคะสำหรับพูลวิลล่านะคะเดียจองมาในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเหมือนกันนะคะก็จะเหลือราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย บาท ตอนแรกอะมื้อกลางวันในวันนี้ก็กะว่าเออเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวข้างนอกแต่ก็ด้วยความที่อากาศมันก็ร้อนด้วยแล้วก็ตัวที่พักอะเขามีอาหารด้วยก็เลยกะว่าโอเคเดี๋ยวมื้อกลางวันเนี่ยก็จะมานั่งกินกันในที่พักเนี่ยแหละค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวมื้อเย็นค่อยออกไปหาอะไรกินงั้นก็เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวถ่ายรูปกันดีกว่าเพื่อเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังจะมาด้วยนะคะ
ไอเดียถอนนะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกไปกินข้าวมื้อ
เย็น
<laughs> เรากำลังจะออกไปกินข้าวมื้อเย็นกันนะคะ แต่ว่ากะว่าจะไปแวะคาเฟ่ก่อน ก็คาเฟ่ที่กำลังแบบเล็งๆไว้และคิดว่าน่าจะไปนะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ชื่อว่าแบมปั๊มบอมแบมอะไรสักอย่างอ่ะ B A M P อ่ะคาเฟ่เปิดใหม่ที่อยู่แบบว่าเหมือนริมทะเลอ่ะเออแต่ก็คือดูคาเฟ่นี้ไว้แล้วแหละว่าอยากไป แต่ก็ดูจากอากาศแล้วถ้าไปตอนกลางวันเนี่ยน่าจะไม่รอดแน่นอน น่าจะร้อนมากนะคะ ก็เลยเลือกที่จะไปตอนเย็นนะคะ ก่อนไปกินมื้อเย็นกันนะ แล้วก็สำหรับมื้อเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ร้านธัญญานะคะทุกคนงั้นก็เดี๋ยวเราเดินทางไปคาเฟ่แบมกันเลยดีกว่า
ขอบคุณครับ
เราเดินทางมาถึงคาเฟ่แบมกันแล้วค่ะสำหรับคาเฟ่ที่นี่นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่ตกแต่งสไตล์บาหลีติดริมทะเล มาตอนเย็นนะคือชิลมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นแล้วไปดูตัวอย่างรูปกันดีกว่าเนาะ มาต่อด้วยอีกหนึ่งร้านอาหารที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยค่ะ นั่นก็คือร้านธัญญานะคะสำหรับร้านธัญญานะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่เดียวว่าเขาทำรสชาติออกมาได้ถึงเครื่องเลย และที่สำคัญนะคะ ทางร้านเนี่ยเขารับจองผ่านแต่ช่องทางไลน์ของร้านเท่านั้นนะ ถ้าเพื่อนๆ walk in เข้าไปอ่ะอาจจะอดกินได้นะคะ และก็ขอกระซิบเพิ่มเติมเลยว่าร้านอ่ะเต็มไวมาก ถ้าใครจะไปนะคะ แนะนำให้จองตั้งแต่ต้นเดือนเลยดีกว่า
มาปวดเราเหรอ
กิ้งไปลูกอย่ากิ้ง
จะออกไปกินข้าวเช้ายังไงดีคะเนี่ย ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ เช้าอันสดใส มุมก็ต้องใช้โฟมล้างหน้าด้วย อากาศชื้นมากเลยเนาะ
อืม
แบบชื้นแบบออกมาเนี่ย มือเป็นแบบว่าเหนียวอะมือเหนียวเลยอะเหนียวปะ
ยังไม่ได้ล้างมือหรือเปล่า
ลองติดดิ ลองลองเห็นปะดึงออกได้ไหม
จริงเหรอ
ดึงออกไม่ได้เลย เห็นปะบอกแล้วว่ามือเหนียวมาก เนี่ยมุมลองดึง เนี่ยมันติดเห็นปะเดี๋ยวบอกแล้วว่าอากาศมันชื้นจริงๆ
อ่า
อ่า ที่ยิงธนูกับที่เล่นเทนนิสนะคะ
เวลาดึงตรงเนี้ยแรงดึงมันสิบแปดปอนด์ใช้ทั้งแขนในการดึง
อืมน้องมองแล้วมุม อย่าขายขี้หน้าเขา
เฮ้ย
สีเหลืองวะ
สีเหลืองนี่
เฮ้ยสุดยอด
สองเหลืองติด
เจโด
อย่างเงี้ยบางทีลูกมันยังไม่วิ่งหมด
โอ้โหเก่งว่ะ
เท่าไหร่อะ
เอ้ยสีอะไรอ่ะ
เฮ้ยเข้าทุกอันเลยอะ
ฟ้าฟ้าฟ้าเฮ้ยฝนสาวธนูว่ะ
ตรง ดึงมาที่ตา
แล้วปล่อยไงคะพี่
ปล่อยสิ
ปล่อยนิ้ว
ปล่อยปล่อยนิ้วอ่ะปล่อยนิ้ว
เฮ้
เยโด
ยเฮ้ยโคตรเซียนอะ เซียนเฮียอะไรล่ะทีมชาติไปกับกูเลย
สีฟ้าแล้วสีฟ้าเลย ทีมชาติไปกับกูเลย เลโด
เฮ้ยเข้าว่ะเจ๋งว่ะ